สวัสดีครับ วันนี้ Pollert จะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการ โปรแกรมกุญแจ smart key ในรถ มอเตอร์ไซค์ Yamaha NMax นะครับ ตัวนี้โจทย์ก็คือ Yamaha NMax ตัวนี้ดอกกุญแจหายหมดนะครับ แม้แต่ตัวรหัสกุญแจก็ไม่มีนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องถอดกล่องนะครับ ตัวนี้คือกล่อง smart ในรถ Yamaha NMax นะครับ เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง EasyKey นะครับ ตัวเครื่อง EasyKey ตอนนี้เราต้องใช้คู่กับตัวเคเบิลตัวนี้นะครับ เป็นตัว EK07YS01 นะครับ เราสามารถที่จะเปิดไดอะแกรมนะครับ นี่เราเตรียมกุญแจตัวใหม่ ตัวนี้เป็นกุญแจตัวใหม่ นะครับ กุญแจตัวใหม่ กุญแจตัวใหม่เราสังเกตเวลากดตรงปุ่มตรงนี้ ถ้ากระพริบสั้นๆเร็วๆเนี่ยเป็นการเปิด on ถ้ากระพริบ แล้วแช่นานๆนี่คือ off นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกัน นี่คือรหัสของตัว ใหม่นะครับ แต่การที่เราจะโปรแกรมตัว กุญแจใหม่ไปได้ เราต้องรู้รหัส ID ของมันนะครับ เราทำการเปิดแอปพลิเคชัน Moto Data ซึ่งอยู่ในมือถือ ลูกค้าสามารถจะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ เข้ามือถือเพื่อเปิดไดอะแกรม นี่คือไดอะแกรมของกล่องตัวนี้นะครับทำการต่อสาย EK07YS01 นะครับ ตามตำแหน่งต่างๆ ตามนี้นะครับ ตามรูปเลยครับนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเราจะหาตัว Key ID นะครับ ทีนี้พอเราต่อสายจ่ายไฟ ผ่านอะแดปเตอร์แล้วนะครับ ก็มาดูเมนู ตรงที่เครื่อง EasyKey เปิดเครื่องมาก็มาที่ตรงที่ Key Programming นะครับ เราเลือก Yamaha นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นรุ่น NMax จะอยู่ด้านล่างหน่อยนะครับ ตัวนี้มีรุ่น NMax นะครับ สิ่งที่เราต้องหาคืออะไร อ่าน Key ID จาก SCU นะครับ แล้วก็ เลื่อนมา ที่ Read Key ID นะครับ เครื่องบอกว่าฟังก์ชันนี้ใช้ในกรณีที่ดอกหายหมดเท่านั้นนะครับ กดโอเค ตัวนี้ Yamaha ตัวนี้ ต้องใช้เคเบิล EK07YS01 ก็คือตัวนี้ EK07YS01 นะครับ ต่อกับ SCU กับ EasyKey นี่เราต่อกับ SCU นะครับ SCU ก็คือตัวนี้กับ EasyKey เรียบร้อยตามไดอะแกรม นะครับ พอต่อโอเคแล้วเราก็กดโอเค เครื่องจะเตือนว่าระวังเรื่องการต่อไฟจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ ต้องมีการจ่ายไฟเลยไอ้ตรงไฟเราจ่ายไฟเรียบร้อย ตัวนี้ได้ connect เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูให้รอบคอบแล้วก็กดโอเคต่อไป เครื่องกำลังหา Key ID เราได้ Yamaha Key ID คือ 116351 นะครับ 116351 โอเค 116351 เดี๋ยวลองอ่านอีกทีนะครับ เลื่อนมาข้างล่าง Read Key ID 686227 นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ ถอดสายตัวนี้ออกแล้วนะครับ ตัว EK07YS01 นะครับ ตัวที่บักกี ตอนนี้เราจะโปรแกรมกุญแจตัวใหม่นะครับ เราต้องมาใช้สาย ตัวนี้นะครับ คือสาย EK07YS02 ต่อ Connect ตรงๆกับกล่อง SCU ของ Yamaha ได้เลยของ NMax นะครับ จากที่บอกเมื่อสักครู่นึงที่เราอ่านด้วยการโยงสายเลขสุดท้ายของเราคือ 125116 นะครับ ถึงแม้มันจะเป็นการแรนดอมแต่เวลาโปรแกรมเราต้องเอาเลขสุดท้ายที่เราอ่านได้มาใช้นะครับ เลขที่เราเคยอ่านได้เมื่อก่อนหน้านั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค เราจะมาลองทดสอบดูนะครับ เรามาเข้าโปรแกรมใหม่นะครับ เราต่อกล่อง SCU เสร็จก็เข้า Key Programming แล้วก็มาที่ Yamaha นะครับ เราก็เลือกเป็น NMax เหมือนเดิม NMax เครื่องก็จะมีเมนู โปรแกรมนะครับ ไอตัว SCU นะครับ ตัวนี้เราต้องใช้เมนูนี้นะครับ โปรแกรม SCU เสร็จแล้วเรา ฟังก์ชันนี้ใช้ในการโปรแกรมนะครับ ไม่สามารถที่จะ ต่อกับตัว SCU กับรถได้นะครับ เครื่องก็บอกว่าให้เราต่อด้วยสาย EK07YS02 นะครับ ก็คือสายตัวนี้ นะครับ พอเข้าเมนูมาเราก็มาที่เมนู เราสามารถจะเช็ค Key ID ก่อนที่จะโปรแกรมก็ได้ครับ ว่าตัวเลข Key ID ของเราถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ เครื่องจะเช็คว่า Key ID ล่าสุดที่เราได้มาถูกต้องไหมผมจะกรอกตัวล่าสุดที่เราอ่านได้ก่อนที่เราจะถอดสายนะครับ ก็คือ 125116 นะครับ เลขพวกนี้จะใช้ไม่ได้ 125116 แล้วก็ใส่ เลื่อนลูกศรนะครับ เพื่อกรอก 1 แล้วก็เลื่อนลูกศรออก เลื่อนกลับตอนนี้เราผิดไปตัวนึงเป็น 2 2 ตัวที่ 3 เป็น 5 แล้วก็ 116 ใช้ลูกศรเพื่อเลื่อนลงเพื่อลดค่านะครับ มันจะสตาร์ทที่ 5 ตัวสุดท้ายเป็น 6 เกิน นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ 125116 12516 เพื่อทดสอบว่า key ID นี้ถูกต้องไหม เครื่องจะเช็คว่า key ID ถูกต้องไหม ตัว random ล่าสุดที่เราอ่านได้จริงหรือเปล่านะครับ ระบบของ Yamaha จะเป็นการ random ID นะครับ เครื่องกำลังเช็คนะครับกำลัง ทดสอบว่า 125116 นี้ถูกต้องไหม โอเค congratulation นะคือ Key ID นี่สามารถที่จะโปรแกรมกุญแจได้ก็แสดงว่า Key ID ถูกต้องนะครับ ก็เป็น 12516 โอเค ทีนี้เรามาโปรแกรมกุญแจกันนะครับ ก็กด ESC ออกเพื่อมาไปเมนูการโปรแกรมกุญแจ เรามาเมนูที่ 2 นะครับ Register Key FOB นะครับ วันนี้เราเป็นกรณีหายหมดนะครับ เราไม่มีดอกที่ใช้ได้เลยนะครับ เราเลือกเป็น lost all of the key นะครับ กดโอเคไป เครื่องแจ้งว่าเราต้องเตรียมดอกใหม่ดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมี key ID ก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ อ่าน key ID จาก SCU ซึ่งเราอ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็โอเค เขาถามว่าเรามี key ID ไหม เรามีนะครับ เพราะเราอ่านแล้วคือตัวนี้นะครับก็กดโอเคไป เครื่องบอกให้เรากรอก key ID เราก็กรอกไปนะครับ 1 2 5 1 1 6นะครับ ก็125116ตรงกันนะครับคือเลขสุดท้ายที่เราอ่านได้ตอนแรก โอเคก็กดโอเคไปนะครับ เครื่องบอกให้ on รีโมทตัวใหม่นะครับก็กด สังเกตกระพริบ ทีหนึ่งนะครับนั่นเป็นการ on ก็วางไว้ นะครับแล้วก็กดโอเค เครื่องกำลังเช็ค key ID อยู่นะครับ สังเกตไฟแดงค้างนะครับให้เรากด ปุ่มสั้นๆทีหนึ่งนะครับ เพื่อบันทึกเข้าไป แล้วก็กดโอเค สังเกตนะครับเรียบร้อย Congratulations new FOB register is successful เรียบร้อยนะครับก็จบวิธีการโปรแกรมตัวดอก Smart Key ตัวใหม่เข้าไปในตัวกล่อง SCU ของ Yamaha NMax นะครับ ด้วยเครื่อง EasyKey เห็นว่าไม่ยากเลยนะครับแล้วพบกับวิดีโอดีๆ ได้ใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ